ครับก็ลองมารันดูนะครับว่าผลเป็นยังไงนะครับ ผลก็ออกมาเป็นเลขสองกับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ดูคำอธิบายนิดนึงว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็สร้าง ประกาศนี้ขึ้นมาครับ เป็น reference ตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า C นะครับคำว่า reference ก็คือเป็นสิ่งที่ใช้อ้างถึงตัว object นะครับ อ้างถึงวัตถุนะครับ ซึ่งวัตถุที่อ้างถึงตัวนี้ก็คือเป็น counter นะครับ เป็น object ประเภท counter นะครับ ตัวนับตัวใหม่นะครับ new คือการสร้างใหม่นะครับ ก็วาดในรูปภาพได้ดังนี้นะครับคำสั่งแรกนะนะครับ ก็เรามี reference ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า c นะครับ c ก็คือตัวนี้นะครับ อ้างถึง counter ตัวใหม่นะครับ เวลาเจอคำสั่งนี้ปุ๊บเราก็วาดตัววงกลมมาหนึ่งนะครับ เป็น object หนึ่ง object นะครับ อ่า แล้วก็ ค่าเริ่มต้นนะครับ ข้างในเนี่ย n ของเขานะครับ มีค่าเป็นศูนย์ นะครับ n ของตัว counter มีค่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ c ก็อ้างถึงนะ เท่ากับตัวนี้คืออ้างถึง counter ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ ลากเป็นเส้นไป นะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็น reference นะครับ c เป็น reference แล้วก็ กลมๆอันนี้นะครับเป็น object นะครับ วัตถุนะครับ ส่วนตัว class ของ counter เนี่ยนะครับ เราก็ประกาศไว้ในไฟล์ชื่อนี้ครับ ในไฟล์ชื่อว่า counter dot java นะครับ อันนี้ก็เป็น class นะครับ นะ ก็เดี๋ยวลองเปิดไฟล์นี้ดูนิดนึงครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว สลับโหมดนิดนึงครับ อ่า กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัว class counter ครับ อันนี้นะครับ ก็คือ source code นั่นเองนะครับของ counter นะครับ ก็จะให้ดูว่าความแตกต่างระหว่าง สาม สิ่งนี้เป็นยังไงนะ class คือไฟล์นี้นะครับ object คือ ตัวกลมๆตัวนี้ แล้วก็ reference ก็คือเป็น remote control นะฮะที่ใช้อ้างถึง object ได้นะครับ ก็กลับมาที่โค้ดเดิมนะครับ ถัดไปนะครับเราก็มีการสร้างนะครับ เราก็สร้างตัว อีกอันหนึ่งครับ อีก reference หนึ่งนะครับ ชื่อว่า d นะครับ แล้วก็ d ก็อ้างถึง object ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ ลองเขียนเขียนรูปดูนะครับ อันนี้อีกรูปหนึ่งนะครับ ต่อกันก็คืออ่ะอีก reference หนึ่งนะครับ อ้างถึง object อีกอันหนึ่งนะครับ มีตัวใหม่นะครับ new ตัวใหม่คือข้างในก็มีค่า n เหมือนกันนะครับ n ก็มีค่าเป็นศูนย์นะครับ สังเกตว่าแต่ละ object นะครับก็จะมี n ของตัวเองนะครับ n ก็เป็น attribute นะที่ประกาศไว้ในไฟล์ชื่อว่า counter java นะครับ ถัดไปนะครับ c up นะครับ สั่งให้นับขึ้นนะครับ ก็คือเราสั่งที่ตัวนี้นะครับ c อ้างถึง object ตัวไหนนะครับ ก็สั่งให้มันนับขึ้นไปนะครับ ก็ n ก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ ถัดไปนะฮะ d up นะครับ ก็ดูว่า d นี่อ้างถึงตัวไหนนะครับ แล้วก็นับค่าเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ n กลายเป็นหนึ่งตัวนี้นะครับ ต่อมาก็สั่งว่า c up นะครับ ก็ดูว่า c นี่อ้างถึง object ตัวไหนนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าไปนะครับ n กลายเป็นสองนะครับ ก็อันนี้คือคำสั่งนี้ครับ c up ต่อไปก็พิมพ์ค่ามานะครับ ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ c มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เนื่องจากว่า c ตอนนี้ไปอ้างถึงตัว object นี้นะครับ ก็ซึ่งมีค่า n เป็นสอง มันก็พิมพ์นี่ออกมาครับ เลขสองออกมาครับตรงนี้นะครับ ต่อไปก็สั่งให้ print d get number นะครับ ก็ดูว่าตอนนี้ d นะครับ อ้างถึง object ที่มี n เป็นเท่าไหร่ n เป็นเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ก็เลยพิมพ์ค่าหนึ่งออกมาครับ อันนี้ก็จะให้เห็นว่าเรามีคลาสเนี่ยชื่อว่า counter อยู่คลาสเดียวนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะสร้าง object นะครับ ตรงนี้นะครับ ได้มากกว่าหนึ่ง object นะครับ แล้วก็แต่ละ object ก็จะมีค่าของตัว attribute ที่แตกต่างกันได้นะ object หนึ่งก็มี attribute ของมันเองอยู่นะครับ เก็บไว้นะครับ ตัวแปรของมัน